สวัสดีค่ะมื้อนี้รีวิววงล้อโตนะคะ วงล้อโต อันนี้เป็นชุดสั่งทำ1ชุดสีวงล้อจ้ะ อันนี้จะเป็นชุดล้อหนานะคะ สูง1.10 เมตร เป็นของคูโบต้า รถส้มนะคะ รถไถส้ม คูโบต้า L2002 นะคะ อันนี้ เหล็กที่ทำวงเป็นเหล็ก7 หุนนะคะ7 หุนแล้วก็มาเป็นซี่ขออ้อย ซี่เหล็ก อันนี้ก็เหล็กใหญ่เหล็กจักหุนนี่7คือกัน แต่ว่าภาษาของ อัน เหล็กขออ้อยเขาเอิ้นเหล็ก20บ่ เหล็ก20นะคะ แล้วก็สิมาซับกับอัน เหล็ก16นะคะ20มาซับกับเหล็ก16อันนี้เป็นเล็บทั้งหน้าหลังนะคะ ล้อหน้าก็มีเล็บตะกุยล้อหลังก็มีเล็บตะกุยนะคะ เป็นชุดสั่งทำของ รถไถส้มเพราะว่าขับเคลื่อน4ล้อ ก็เลยต้องเฮ็ดเล็บใส่ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นคอต่อนะคะคอต่อที่เฮ็ดพิเศษสำหรับรถส้ม สำหรับรถส้มนะคะคอต่อตัวนี้ เจาะ รูไปนะคะเจาะรูไปด้านเดียวนะคะอีกด้านหนึ่งเพิ่นจะ ลูกค้าจะเจาะเอาเองนะคะ จะไปเจาะ เอาเองอีกด้านหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อหลังนะคะ สูง1.50 เมตร พอดีงามนะคะ1.50 เมตรนี่คนกำลังนิยม พอดีงามนะคะ ตัวนี้เป็นล้อหลังจะส่งวันพรุ่งนี้นะคะส่งโดยบริษัทไปรษณีย์ไทยจ้า เป็นของคุณพ่อจรัสกองชนะนะคะ อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็ต่อไปเราก็จะเป็นล้อตะขาบจิ๋วนะคะ เพราะว่าต้องเฮ็ดตามคิวนะคะ เพราะว่างานของเต้ พี่น้องเพิ่นกะท่าเฮา <laughs> นะคะ ทำตามคิวนะคะ ต่อไปเป็นขั้นเสร็จจากวงใหญ่แล้วนะคะ มื้ออื่นก็สิได้เฮ็ดของอันคุณสมเด็จนะคะ อันนี้เพิ่นสั่งเป็นล้อตะขาบจิ๋วมานะคะ เป็นตะขาบจิ๋ว รับประกันความแข็งแรงนะคะ ของรถไถส้มเขาสิได้เฮ็ดข้อต่อพิเศษไปให้นะคะ พี่น้องสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ บ่ว่าสิเป็นทาง Facebook ฮ่องเต้ confaorai หรือว่าเป็นเพจคนเฝ้าไร่นะคะ หรือว่าสิโทรมา 0833462232 นะคะ เบอร์ช่างเปา หรือว่าจะ ID ไลน์มาที่ 0833462232 คือกันนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ รับสั่งทำนะคะ ทำตามสเปคลูกค้าแจ้งมานะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้กำลังติดสี แล้วก็สิได้ติดเล็บนะคะ ก็เป็นการปิดงานวงล้อของชุดนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ